มึงลองมึงลองพูดมาดิ
แป๊บนึงนะ
เลโลหรือลาลา
โอเคแป๊บนึงนะ
โย
โอเคครับขอต้อนรับเข้าสู่การ
อย่าลืมธนู
cast เกม
เฮ้ยไฟฟ้าช็อตเว้ย
Osu <laughs> กำลังคือว่าฮงฮงเขาติดติดโปเกมอนอยู่นะครับผมกำลังย้อนวัยนะตอนนี้เรามีน้องเพื่อนน้องน้องของคุณจิมมี่มาเล่นด้วยนะครับ
ตายแล้วไอ้แม่งไอ้มาน้ำ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ของตายวะ
ชื่อเจเจครับ
อ่าเจเจนะครับเสียงเสียงเหมือนจิมมี่มาก
สวัสดีครับ
มากเลย
นะครับผมเออคือผมอะกะกะว่าจะไม่อัดเกมนี้แล้วแหละ
มีเสียเลย
จนกระทั่ง
เฮ้ยนี่ไม่ได้ของจอวะ
โดนธนูปักที่เข่านะฮะ เออก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไปนะครับผม พูดเล่นครับพูดเล่น คือพอดีว่าผมเพิ่งสอบสอบยังไม่เสร็จหรอกเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง <coughs> แพทวิศวะนะฮะแต่ว่า
สอบอะไร
ฮะ
รู้สึกเหมือนลงนรกแล้วขึ้นมาบนผืนโลกขึ้นมาใหม่
ไม่ต้องไปก็ได้พวกนี้ ไม่ไปก็ได้ไม่ได้ใช้ไปไปวะ
อ่าก็นะฮะก็
ไม่เสียตังค์มาโทร
เออไปเสียตังค์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไปสอบนะ
เสียเวลาเล่นโปเกม
<laughs> อะไรประมาณนั้น โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเพลงเพลงเดียวนะครับ
อนทันเดอร์ช็อค
เพลงเดียว เพลงเดียว นะเพลงแต่เป็นเพลงที่นานมากนะ
เพลงเดียวเสียทั้งชาตินะปะโถ
เพลงเดียวเสียวทั้ง เอออะไรประมาณนั้นนะครับผมเราก็จะมา ready กันเลยไหม
อ่ามา
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บเก็บบอลตรงนี้ก่อนมัน
อ่า
อีเตอร์ทำได้
คือคือรอรอรอคุณฮงเขา
เซฟเซฟ
เขาเขาล่าล่าล่า
รักษารักษาดิกอยู่นะครับ
รักษา Digda แป๊บนึงนะ
เฮ้ยมากู save แต่เราเว้ย
โอเคเซฟ
เขาก็รักษาดิกอยู่แล้ว
save ไปแล้ว save แล้ว save แต่เราเว้ย เฮ้ย Digda ของพันนั้นทำไมมันใช้แค่ผ่านยิมสามไม่เฉย
ไม่ไม่ฮงเขารักษาดิกอยู่
เก็บไว้ใช้ครั้งที่ถูก
ฮงเขารักษาดิกอยู่
เขาเขารักษาดิกอยู่ครับ
เออเขารักษา
ดิกเขาได้
เฮ้ยมึงอย่าใช้
ดิกอยู่
รับบาดเจ็บครับ
ดิคนเดี๋ยวเข้าใจผิดหมดปะโถเฮ้ยเที่ยอะไรครับ
โอเคมาเลยครับผม เรา รอ
มา
รอรอ
เจ
สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น
สู้ความเพิ่มครับ
จบนี่กูจะได้ไปเล่นโปเกมอนต่อสักที
คือเพลงนี้เพลงเดียวนะครับผมผม cast เพลงนี้เพลงเดียวแต่มันสิบห้านาทีนะฮะเพลงเดียว
ค่อนข้างยาวนาน
ไม่
ได้ยากขึ้นเรื่อยๆครับ
<coughs> ดึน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  มันจะยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
Yes
ใช่ ง่ายขึ้นเรื่อยๆมั้งเฮีย
เฮ้ยโทรศัพท์มาแป๊บนึงนะ
ลาก่อนนาย
<laughs> แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะ
เย้ ลาก่อนเว้ย
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงทำแบบจิมมี่ไม่ได้หรอกเว้ย
ทำอะไรอ่ะ
คุยโทรศัพท์ไปเล่นไปไง <laughs> มีมึงคนเดียว ไม่ดีมีแต่พวกแบบพวกยอดฝีมือ
อ๋อเหรอโอ้ย
ยังไม่ฝึกอะไร แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ว่าง เออเจ้าของรายการไม่อยู่นี่เงียบไปเลยเว้ย <laughs> มันอัดไว้อยู่วะ
มันอ่านไว้อยู่
อัดไว้อยู่อะเรามานินทาไม่นวด
สงสัยว่าสุดที่รักมันโทรมา
เป็นไปได้
<laughs> แหน่
เราเราจะจะนินทาอะไรมันดีวะ
กูมาแล้ว อ้
มาแล้วเหรอ
ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
า เฟยคนเดียว โอ้
ใครโทรมาไหน
ตรงนี้มันไม่ควรจะเฟลไง
แฟน แฟนโทรมา
อะไรนะ
แย่แฟนโทรมาเอ้ยแฟนโทรมา
จบเลย
โคตรเกลียเลย
จบเลย ไม่เป็นไรเรามาแก้มือต่อนะ
สารน้ำตาเจกันนะ
ไม่เป็นไรกูรู้ว่าเดี๋ยวตอนหลังก็ทุกคนก็จะเฟล
ถูกต้องรู้ได้ไงเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วข้ามีข้าคือไนท์จิตสัมผัส
อ๋อ
ฮะ
ไอ้เหี้ยระวังโดนลิขสิทธิ์นะเว้ยเหี้ยโดนโดน
ฮะ
YouTube ลบกูไม่รู้นะเว้ย
งั้นเราเปลี่ยนเป็นอะไรดีอะ
ไมโน่หื่นสัมผัส
จิตอะไรด้วยเหี้ย
ไมโน่หื่นสัมผัสแล้วกันนะ
จิตสัมพันธ์อะไร
หื่นหื่นสัมผัส
โอ้กูเอ้ยเดี๋ยวกูเฟลเป็นเพื่อนมึงไหน
โอ้อะไรเนี่ย อ้าวหงไปจริงๆด้วย
พงทำอะไรอ่ะ
ถ้าทางน้องจะพาไปซ่อมดิกอีกแล้ว
เอ้ยแล้วกูจะสลับบัลลังก์ทำไมเนี่ย
โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ไม่ได้เล่นนานครับ ไม่แม่น
โอ้ยไม่แม่นปลาเข้าไปล้านหนึ่งแล้วครับผมดูคะแนนผมสิครับโอ้โหผมนี่โหดร้ายมาก เพลงโอ้ Black Rock ละ Black Rock Black Rock โดชิเต Black Rock ชูตาตืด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 
ไม่ต้อง ไม่นะอีกไกล
อะไรนะ
เพลงกันแปลว่าอะไรอะดำ กระสุน
ดู
ดำ
ไอ้ว่า
กระสุนดำ
ไม่ต้องกังวลอะไรมาก
เอ้ยหินสีดำ
สาดเมื่อกี้เมื่อกี้
ไอ้หมุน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 
เอ้ยหมุน โอ
เฮ้ยนายอีกยาวไกลเว้ยอีกยาวไกลเว้ย
้ ไม่ไม่เดี๋ยวรอดู
แฮปปี้ฟุต
เพียงเพียงอะไรวะเนี่ย
แฮปปี้ฟุต
อุ้ยแม่งเร็วชิบหาย ให้กูทำใจหน่อยดิมึงจะเปลี่ยน บี พี เอ็ม ดิวะ โอ้โห
มันอ่านว่า บี บี เอส
ไม่ บี พี เอ็ม คือแบบ beat per minute ไงความเร็วไง
แค่กูควาย
อะไรนะ
หน้าแตกเลยกูอุ้ย
มึงคิดว่าอะไรอะ บี จี
วะ
อะไรงงงง
เออช่างมันเถอะปล่อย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 ให้กูนั่ง
โอ้ yellow yellow yellow
ให้กูนั่งแตกคนเดียวก่อน
อืม yellow yellow
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าโง่โง่กว่าเดิม
อันนี้ map นี้ใครใครทำเนี่ยคนไทยป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ฮะ
คือการรวมตัวคนจากคนทั่วโลกอะไรเงี้ยนะ
ของคนไทยก็มี
ของคนไทยแม่ง
อยู่ไทย
ไม่ใช่เพลงวอลคลอยอะ
แม่งมาแบบนรกแตกอีก
ไม่ค่อยแม่นเลยเว้ยช่วงนี้มือสั่น
อ่ะไม่ได้เล่นนาน
ไม่อ้าครับไมนวลไม่อ้าครับไม่น่าไม่อ้านะครับไมนวลโปรใน Android นะครับไมนวลโปรใน Android นะครับตอนนี้
สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับโอสุดอยครับ
เออโอสุดอยมาแล้วนะครับผมใครที่มีอัน
ดอยอะไรวะเหี้ยตุงเหรอ
อะไรตุ้ง
ดิกดิกดิกคงตรงครับ
อ๋อ
เฮ้ยดิกด้าเฮ้ยดิกกูเฮ้ย
เออ Digda Digda
เฮ้ย Digda กูใช้ขวดได้ด้วยนะเว้ย ไม่เอาเล็บที่ไหนขวนวะ Digda ก็ไม่เข้าใจนะไม่มีแต่ไม่มีแต่แต่ไอไอ
Digda ไม่ไม่มีเล็บไม่ใช่เหรอ
เออมันใช้แต่ Cast ได้ไงวะเฮ้ยมึงลองไปจับดู Digda ในถ้ำยิมสามอ่ะมึงใช้แต่ Cast ได้ด้วยโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยเราได้เรารู้แล้วตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไร Osu Digda ฮะ
เหี้ยเดี๋ยวกูต้องต้องรีบไปเก็บได้ว่าให้ Digda จะได้ไปลุยยิมสามได้
หลังจากเพลงเนี้ย
เอาให้ไลจูให้หมอ
ถ้าเกิดว่าใครยังมีชีวิตอยู่รับประกันได้ว่าตายกับไปโขงครับ เพลงต่อจากเนี้ย
เฮ้ยมึงบอกมีเพลงนึงไหมเหรอ
ฮะ
เพลงนี้เพลงนี้หลังจากเพลงเนี้ย
เพลงต่อไปนี่เหรอยาก
คือ
ว้าว
กว่าข้าพเจ้าจะได้ผ่านมันก็ยากอยู่อ่ะ
เพลงนี้นะ
Sweet
อืม
อ๋อเออใช่ไอเพลงนรกนี่แหละ
โอ้ยเย็ดเค อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเมาไม่ไป
เมาอ๋อ เล่เทาห้องแล้วเทาทั้งห้องแล้ว
ไม่เท่าเว้ยลำดับแม่งยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ฮะ
โหอะไรวะเพลงนี้เพลง
ว้า
เหี้ยแม่ง
นี้อะไรวะ
ฆ่ากันนี่นี่เอ้ย
มา ไอเจยังไม่ว่าง
ไอ้มีคู่ด่ากูทำไมเนี่ย
เขาเรียกว่าทางสายกลาง
ฮะ
ข้าวเดี๋ยวหิว อยากกับข้าวอย่างเยอะเสียดาย
กูแม่งด่าคนดูด่าคนเล่นหมดเลยเฮียดูดูนิ้วแม่งดิ
<laughs> กูไม่ได้สังเกตเลยนะ คนคนที่ไม่เข้าใจดูดู background นะครับผมมิกุกำลังด่าเราอยู่นะฮะด้วยด้วยนิ้วกลางเรืองแสงนะครับ
มึงร็อกมากเลยกูร็อกมากเลยมึงร็อกมากใช่ไหม
เขาเรียกว่าทางสายกลาง
เดี๋ยวเขาแค่ตู้เย็นมันไม่อร่อย
เชิญมึงกลางไปสายทั้งคนเดียวแล้วกันจิมมี่
ขายไม่พอตกไปอีกดิ
หืมไม่เอาไม่เอา
คือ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 
โอ้มึงขยันเปลี่ยนเพลงอย่างนี้
โอ้ยเพลงนี้คุ้นคุ้น
โอ้เพลงนี้เป็นเพลงกูเกลียดที่สุด
รอข้างนะเจ ได้ยินหรือเปล่าที่แม่พูดเนี่ย ได้ยินที่แม่พูดไหม
อะไรครับ
ได้ยินที่แม่พูดหรือเปล่า
อะไรครับ
บอกไปกินข้าวแล้วถ้าเกิด
อืม
ไม่ใช่มันมีหมู
มึงยังไม่กินข้าวอีกเหรอเนี่ย
ขอให้อร่อยจิมมี่
ว่าเอ็มกินครับ
มันจะราดไงอ่ะจะเอาเป็ดหรือจะเอาไก่อะไรเอาแม่
เอาเป็ดนะเอาเป็ดหมดอ่ะ
เอาเป็ดหรือเอาอะไรจิมมี่
เอาไก่ดีกว่า
นี่ ถ้าหมูแดงมันจะมาผสมกันเลยสองอย่างผสมกันกินลงไปกิน
แดงอ่ะโอ้โห
แม่งกูรู้แล้วทำไมมึงถึงอ้วนเนี่ยจิมมี่กูเข้าใจแล้ว
กินมื้อละครึ่ง
ไม่ใช่ข้าพเจ้า
เอาเหรอ เอาเหรอ <laughs> กูนึกว่ามึงกินอีก
เขารู้หมดว่าเราอ้วน
<laughs> ไม่ครับเพื่อนผมแค่ทวมทวมระยะสุดท้ายแค่นั้นแหละครับ
ทุเรศมากอะ
<laughs> โอ้
ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันก็มันมันก็ผอมดีอยู่หรอกนะเมื่อก่อนมันก็สมส่วนดีอยู่แต่เดี๋ยวนี้อะไรไม่รู้
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเหมือนระบบเผาผลาญ
กินดีอยู่นี่กินดีอยู่ดีนะครับเป็น
กินดีอยู่ดีนะ
เด็กสมบูรณ์
ถ้าจะคิดถึงสภาพจิมมี่คิดถึงซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ไว้นะครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้บ้าไม่ถึง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ก็เอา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 เด็กสมบูรณ์มาฟรี transform ยืดให้มันสูงหน่อย
น่าเกลียดวะ
ยืดประมาณว่ายืดออกทางด้านบนใช่ไหม
ก็ให้มันสูงกว่าเด็กสมบูรณ์ประมาณ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
ประมาณฟุตฟุตอะ
ยหมุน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 เอา
ไอ้ไนท์มึงตามไม่ทันแล้ว
เออกูตามไม่ทันแล้วอ่ะ เฮ้ยพวกมึงก็อ่อนให้กูหน่อยดิ
เดี๋ยวทุกคนจะตายหมดเว้ยแต่มึงยังอยู่ระดับล่างสุดอยู่ทำไมมึงถึง
เฮ้ยโอ้ยเพลงนี้มาแล้วเว้ย
เอาไปเล่นมาตายตรงนี้เพลงนี้เนี่ยแหละ
กูใช้คีย์บอร์ดเล่นไม่ได้จริงๆว่ะแม่ง
เล่นไม่ได้เหมือนกันคีย์บอร์ด
เล่นไม่ได้
ทำไมวะ
<coughs> กดไม่ถนัดอะโอ้
ไม่รู้กดไม่ถูก
World End Dance Hall นะฮะ
โอ้เพลงนี้ ชอบ
<coughs> ตื้อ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 
โอ้ยลืมลืม Merry Christmas คนดู
โอ้ Merry Christmas ครับถึงผมจะอัพคลิปนี้ช้าไปช้า
มึงช้าไปแล้วมึงช้าไปแล้วมึงช้าไปแล้ว
ผมผมอาจจะอัพคลิปนี้วันวันวันไหนไม่รู้นะครับผมแต่ผมจะพยายามรีบอัพให้เร็วที่สุด
มึงไม่ต้อง Merry Christmas แล้วมันมันจะหมดแล้วมึงอัพเสร็จก็หมดวันแล้ว อัพเสร็จก็หมดวันแล้ว
โอ้
เพลงนี้ยาก
นะซันตาคลอสเขาลงภูเขาไฟแล้ว
เพลงนี้นรกมาก
โอ้โหกูรู้แล้วมึงตายเพลงนี้กันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้ตายเพลงนี้แค่ตายเพลงก่อนนั่น
โอ้โหแม่งโอ้โห โอ้ what the
จบ
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ อ๋อ จบเพลงนี่ว่ะ
ยัง
<coughs> ใครใครที่ใครที่เป็น
ไม่คู่มึงมึง
เอ่มใครที่เป็นแฟนคลับมิกุก็อ่าเขาเรียกอะไรนะ ถ้ารู้จักเพลงทั้งหมดนี่ก็ถือว่าคุณเป็นแฟนคลับมิกุที่เหนียวแน่นมากนะครับ
ไอ้จิมมี่คนหนึ่งอะ
เออ
เฮ้ยเพลงนี้ไม่รู้จัก
เดี๋ยวมึงก็รู้จัก
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็มึงเล่นไง
เดี๋ยวมึงก็ไปหาข้อมูลมาอยู่ดีนั่นแหละ
ไม่ขนาดนั้นเนี่ยครับคนไทย
โอ้ยเพลงนี้มาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
ไม่ยากขนาดนั้นหรอก
<coughs> เอาไม่ยากเหรอ โอ้ยากเลย
เฮ้ยได้ขึ้นล้านแล้วนี่หว่ายินดีด้วยยินดีด้วย
เออ
อุ้ย
เนี่ยรู้มันจะมีคอมเมนต์ว่าประมาณว่ารำคาญคน Honggy จังใครก็ได้ช่วยถีบออกจากรายการนี้อะไรเยอะ
เฮ้ย อาจจะมีคุณ Honggy น่ารัก น่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้
แม่งไม่มีหรอก <laughs> มีแต่พวกหน้าถีบอะไร
เอาไม่แน่
อะไรเงี้ยแบบเอ้ยหน้าถีบวะอะไรเงี้ยมันรำคาญใครก็ได้หุบปากแม่งทีนี้อะไรเงี้ยเออเป็นไปได้ได้
เอาไหม
เฮ้ยแต่คลิปนี้ไม่มีใครมีวิดีโอใช่ป่ะเออเป็นแค่ภาพไปเฉยอะ
เออเป็นภาพอย่างเดียว
ใช่
เออยี่คลิปนี้แม่งเสมอภาคดีว่ะกูชอบกูชอบ
<laughs>
part นี้ part นี้เสมอภาคที่สุดแล้ว กูไปดูรายการเดี๋ยวนี้กูงงไอ้เหี้ยมึงเล่นหน้าจอเดียวกูจริงเหรอวะทำไมไม่ขยับเลยเด้อ ไอเราก็อยากลองเล่นสกายริมดูนะแต่สเปคแม่งก็ไม่ได้อะ
แล้วคุณจะรู้ว่าโดนธนูปักที่หัวเข่ารู้สึกยังไงนะ
แค่นั้นมันยังไม่พอต้องพุชโรดาเลยครับ
<coughs> ฟุสโลดา
โซดา เหี้ย
อะไรนะ รู้แล้วเดี๋ยวนอนแล้ว เดี๋ยว cast เสร็จ เออเออฮะอย่าเพิ่ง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  รู้แล้ว อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวนอนละ
พ่อดู Drinking Man เอ้ย Drinking Boy จบแล้วเหรอ
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวเสร็จละ เดี๋ยวจบวันนี้กูนอนละ
เริ่มมึนแล้วเนี่ย
เออ
เออมึงต้องบอกคนคนดูก็ได้มั้งมึงจะนอน <laughs> กูไม่อยากรู้ไม่อยากรู้เฉยมึงจะอัพเมื่อไหร่
เฮ้ยโอ้เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้โหดมาก
ช็อกโกแลต
แม่ง
นี่คุมมันกัดอะไรวะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตที่มาจากสมอง
อ๋อ
หรือแบบเออ
เพลงมันเกี่ยวอะไรวะ
แม่ง
เอ้ยนี่มันสภาพสภาพแบบตอนพวกเราสอบแกดแพทนี่หว่า
<laughs> เฮ้ยแพทหนึ่งแพทหนึ่ง
แพทหนึ่งอะสภาพหลังเราสอบแพทหนึ่งเนี้ยเออเออเออใครเอาอะไรมาป้อนกูก็ไม่รู้
สภาพ เออ หัวหายไปครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้
สมองโดนตัดไปที่
โอ้แม่งอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหอืมอืม อืมอืมอืม
<laughs> เป็นไร
มันมันเออตตตตา
อารมณ์รั่วอารมณ์รั่วแม่งอินมากอินมาก
เพลงอะไรอยู่วะเนี่ย <coughs> อันนี้อะไรวะ
อันนี้ก็โหด
Unhappy Unhappy Refrain
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งก็รู้หมดอะอะไร Happy Tree Friends
เอ๊ะพรุ่งนี้มีใครไปสอบศึกษานารีบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์มาบอกมึงเองไอ้เหี้ยพวกนี้ตอนมึงไปสอบแพทอะ
ถ้าอัพทันนะ
โอ้
เออไม่ไหวอะ
เพลงสุดท้ายแล้ว With a Number
แล้ว เพลงสุดท้ายแล้วเหรอ
อ้าวไอ้ล้านจะถึงล้านห้าไหมครับถึงล้านห้าไหมครับ
เพลงโหดที่สุด
ผมผมจะถึงล้านห้าไหมเนี่ยเหรอ
กดได้ทันนะ
ผมว่าไม่ทันแล้วอ่ะ
ยี่แม่งโหดอะโอ้โหเอ็มเป็นไรได้เก็บแล้ว
โอ้โห
Digda แล้วมาโถเฮ้ยอีกนิดเดียว รอกันเถอะยิมสามกูจะเอา Digda ไปถล่มมึง
ยิมสามมันยิมน้ำไม่ใช่เหรอ
ยิมไฟฟ้าเว้ยยิมสองยิมน้ำ
ภาคไหนเนี่ย
หัวหน้ายิมชื่อมิสตี้
<laughs> มิตตี้มิตตี้มันน้ำไม่ใช่เหรอ
ก็ยิมน้ำไงก็กูบอกยิมสามยิมน้ำไงผลเอ้ยยิมสองยิมน้ำไงมิสตี้ไงคาซูมิไงแล้วเป็นชื่อญี่ปุ่นนะจะชื่ออังกฤษชื่อมิสตี้
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ไปมันแท้
แก่มากวะโต
เฮ้ยเฮ้ย
เออก็ซาโตชิเป็นแอชไงทาเคชิเป็นบล็อกอะไรเงี้ย
เฮ้ยกูกูขอแสนสามหมื่นห้าพันแล้วกันกูขอแสนสามหมื่นห้าพันกูขอแสนสามหมื่นห้าพัน
บล็อกไงชื่อชื่อทาเคชิในภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษมันชื่อบล็อก เฮ้ยนายมึงจะบรรลุเป้าหมายแล้วเว้ย หนึ่งล้านสามสามแสนสี่หมื่นอ้าห้าหมื่นละห้าหมื่นละอีกนิดเดียวห้าหมื่นห้าหมื่นแล้วนาย
เอ้ยเอ้ย ไม่ถึง
ไม่ห้าหมื่นด้วย
ไม่ถึงห้าไม่ถึง
นะ
สี่หมื่นเก้าพันเท่าไหร่วะ
ห้าหมื่น
เจหมดเลย
ไม่ถึงห้าหมื่น
สี่เก้าเก้าเก้าแปดแปดสามแปด
มัน มันแค่อยู่นะครับ
สามสี่เก้าเก้าสามแปดโอ้ไม่ถึง
ขนาดนะนิดเดียว นิดเดียว
ของไอ้เจ
อีกแค่กูกดถูกแค่ตัวเดียวนะ โอ
ไอ้นี่ใช่แล้ววะเหี้ยแล้ว
้
แต่ก็ไปคืนมันเนี่ยกับหนังสือเนี่ยอะไรจะปิวหมดแล้ว
อะไรวะ ห้าห้าหมื่น
โอ้ย
เนี่ย
โอ้สามแสนหมื่นล้าน
โอเคครับ part นี้ก็เล่นเพลงเดียวนะครับผมแล้วก็เท่านี้ก็ปวดมือแล้วนะไว้ไว้เดี๋ยวผมจะอัพวันไหนก็ยังไม่รู้
ก็เดี๋ยวก็พอ
พันพันหน้าพันหน้าแบดแอปเปิล
นะถ้า <coughs> ไว้ part หน้านะครับ Bad Apple Jimmy เขาขอมานะครับก็จัดให้เขาหน่อยนะโอเคครับผมมีอะไรจะกล่าวถึงคนดูไหมครับ
เขาบอกว่ามันจะให้พวกเราไม่ใช่เหรอ
<laughs> วันนี้วันนี้นี่นะครับวันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าฮงเขาติดโปเกมอนนะครับเขาเขาจะ train Digda ของเขานะครับผม ต้องเข้าใจนะ
เจอกันคราวหน้าอีกทีก็หลังวันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วครับ
เออครับเจอกันอีกนานเลยครับเพราะว่าสอบนะ <coughs> โอเคครับไว้เจอกันในการ cast Game Osu part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ part ที่เก้าต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ